สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ก็ เป็นอีกงานนะคะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับบรรดาลูกๆเนาะของคุณยายยูนด้วยนะคะ คุณยายที่ แอนแม่พีเคยมาถ่ายนะคะ ในตลาดนัดนั่นเองนะคะ คุณยายตัวเล็กๆนะคะ หลังค่อมๆเนาะ ทุกคนก็วันนี้ก็เพื่อนก็ ได้หมดอายุไขเนาะเนื่องจากเพื่อนก็ชราแล้วนะคะทุกคน ก็มีโรครุมเร้าอยู่บ้างนะคะ ทุกคนก็ พอดีเป็นป้านะคะ ลุงอ่ะ เป็นพี่ชายของพ่อแอนแม่พีนะคะ ก็ เราก็มาร่วมงานในวันนี้นะทุกคน มาเจอคุณหมอคนสวย
ได้เป็นพวกหมู
สวัสดีค่ะ คุณหมอคนสวย
มันอยู่เส้นเดือล่ะ
ค่ะ โอเค
กีฬาอะไรเจอแล้วหนังมันเข้าอยู่นี่ เอาไปงานเจอเขาเจ้า หนังบ่มีหยา เอายาเอ้ยนี่ก็แม่พี่มา กินท่านน้ำเด้อเงิน200ทั้งเส้นทั้งหมอนทั้งเข้าครบชุด
เอา
เป็น
น้อยเอาเนาะ มันได้
ตี 1 17หน่วยเมียว่าคอยเพิ่น เขาห้องถามคอยเพิ่นตี 1:20เขาว่า 6 ทุ่ม 20ของคอยเนี่ยตี 1:20
เป็นพัดลมตัวนั้นเอาตัวนี้เอา มันใหญ่
เออแม่นแม่น
ๆเลย เลย
เออแม่นนั่นละก็เขามาเช้านี้นี่ เออเห็นใจบรรลมใหญ่เขาเขาเท่ตัวนี้
น้อยนะเอาอันนั้น
เออมันก็นอกอันนี้เขาไม่ใส่
นั่งอยู่ที่
เวลากู เออ
ก็ ยัง เพิ่นยังไม่ได้เอารูปนะคะคุณยายมาเนาะ ตอนนี้นะทุกคนก็ อาจจะเอาไปทำอยู่นะคะ ก็ยังไม่เห็นรูปของคุณยายนะ ก็ยายก็ โอ้อายุเยอะเหมือนกันนะ จักปีแล้ววะยายนะ70แล้ววะลุง ฮะ
มี88
88โอ้
ยังมาอีกได้อยู่
88 ปีแล้วนะทุกคนก็ถือว่าแกก็ยังแข็งแรงเนาะแกก็ยังแข็งแรงนะพอดีแกก็เพิ่งล้มป่วยมาไม่นานนะคะก็ พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะก็ นะก็ขอแสดงความเสียใจนะคะกับคุณยายก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณยายนะคะไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะ
เอ็นคนนี้
ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ
เออก็อัน คนมาหลายๆก็กวาด
นี่ก็เท่เลยแล้วเขาไปเนาะ
เอากะที่เลยแล้ว
แล้วก็ต้องไม้แล้วเท่กูบอกไปนี่เลยเขาไปเท่
ก็ชาวบ้านก็มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะคะก็เพื่อนก็เพิ่งเสียเมื่อคืนเนาะก็มาช่วยกันนะคะ ครัวหมูนะคะทุกคนทำเอาหมูนะคะมาทำกับข้าวนี่แล้วก็ช่วยกันกางเต็นท์นะคะแต่ว่าลุ้นนะวันนี้ว่าฝนจะตกไหมถ้าฝนไม่ตกก็โอเคนะ ก็ผ่าฟืนนะคะก็ยัง เนี่ยไม่มีแก๊สนะคะที่นี่ก็ใช้เตาฟืนกันเนาะ ก็จะใช้ฟืนเยอะหน่อยนี่นะ แต่ถ้าเป็นบ้านเราก็บ้านกุกอกนะก็เราก็มีเตาแก๊สเนาะก็จะง่ายหน่อยนะคะการทำกับข้าวนะทุกคน เราก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะทุกงานนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านกกอกหรือว่าบ้านกกตูมนะเราก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องนะคะก็ เหมือนว่าเป็นบ้านเดียวกันนั่นแหละนะทุกคน เวลามีงานที่กกอกนะคะชาวกกตูมก็ไปช่วยกันนะ เวลาที่มีงานที่กกตูมนะกกอกก็มาช่วยนะคะ ก็ช่วยเหลือกันนะคะทุกงานนะทุกคน นี่ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดทำกับข้าวนะแต่ถ้าฝนตกก็จะลำบากหน่อย นะคะ ก็เป็นลูกเป็นหลานนะคะ บ้านเรา
ไปนั้นไป
มาแวะ ผักอะไรผักม่วงเหรอ โอ้ผักสไลด์
โอ้ยตายแล้วเหรอ
อ้วน อ้วนวันนี้ทำไมไม่ได้ไปโรงเรียน บอน้องตื่นแล้ว บอ ไกลวะ อันนี้เหลนนะทุกคนเป็นเหลนแล้วนะไม่ใช่หลาน คนเสื้อแดงเป็นหลานนะคะ แต่อันนี้เหลนแล้วมันพ่อยมายิ้มได้อ๋อยิ้มเป็นนะพ่อย
เอาโลด
เอาไอ้ดีๆเดี๋ยวอ้วนไอ้ดีๆเดี๋ยวอ้วน
โซนเอาเลยสัมผัสเอวมันนะ
โอ้ย ขาดเพื่อนหนังอยู่หันนะอ้วนอ้วนหนังอุ้มอยู่หันมีแต่ไปสิเลย เจ๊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  เอเซอร์เอเซอร์สุดเด้นะฮะเอเซอร์สุดคุณไอ้ดีๆเดี๋ยวอ้วนเลย <laughs> อาจารย์ เห็นคักแล้วบ่ฮะ เห็นคักแล้วบ่ หน้าเหมือนมินน้อยไหมเนี่ยฮะ เหมือนกันไหม เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์ ว้ายเอามันมียิ้มกันนะพ่อเอ้ยเอ้ยเจ้ยยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ยิ้มนะยิ้มนะ อาจารย์พ่อยถ้าอุ้มน้องแล้วเท่าดำเลย เออเออ อุ้มดีๆอุ้มดีๆอาจารย์ ชื่ออะไรคะ น้องละลินบ่นี่นะหึ น้องละลินคนสวยอ่ะ แอดมินชื่ออะไรล่ะละลิสาใช่ไหม ละลิสาเอ้ยอันนี้บัดละลินเบอ เบอสาวละลินวะอันนี้นั่นอาจารย์อาจารย์นั่นมันเดือกเดือกด้วย อาจารย์ อาจารย์ว้า ว้ายเจ้ยอาจารย์อาจารย์อาจารย์ โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน